สวัสดีครับเพื่อนๆ TradeX นะครับ วันนี้ผมขอพาเพื่อนๆย้อนเวลา กลับมาที่หัวข้อแรกๆ ของซีรีส์ Smart Money Concept ครับ หัวข้อนี้มีชื่อว่า Order Block นั่นเองครับ Order Block นะครับ มันคือโซนราคาที่ราคาเนี่ยชอบที่จะวกกลับมาที่โซนโซนนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นในกราฟกราฟนี้นะครับ ราคามีการขึ้นมาก่อน เกิดการย่อตัวแล้วขึ้นต่อครับ ทุกครั้งนะครับที่มันย่อตัวแล้วขึ้นต่อเนี่ย ถ้าราคามันทำ new high เราจะเรียกว่าเกิด break of structure ครับ จุดจุดนี้แหละครับที่เราจะสามารถหา order block ได้ และราคาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะวกกลับมาชน order block แล้วขึ้นต่อครับ สักพักนะครับ ราคาขึ้นไปทำ new high อีกแล้ว เกิด break of structure อีก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะได้ order block อันใหม่เกิดขึ้นมาครับ และ order block นี้ก็จะทำหน้าที่เป็นโซนราคา รอจนกระทั่งราคามันกลับมาชนโซน พอชนแล้ว ราคาก็มีโอกาสเด้งขึ้นต่ออีกครั้งครับ จะเห็นได้ว่านะครับ order block เนี่ยเป็นโซนที่สำคัญเนาะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตามล่า หา order block ที่ดีที่สุดกันครับ ถ้าเราหา order block เจอ order block เหล่านี้มีโอกาสทำกำไรได้เยอะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเปิด YouTube เข้ามาเจอช่องนี้ ยังไม่รู้จักว่า Order Block คืออะไร ผมแนะนำให้เพื่อนๆย้อนดูคลิปของเราได้ครับ คลิปที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นตอนที่ สี่ ตอนที่ สี่ เนี่ยใครยังหา Order Block ไม่เจอ ควรจะดูคลิปนี้มากๆครับ ผมพาเพื่อนๆไปรู้จัก Order Block ทั้ง สี่ แบบ ถ้าเพื่อนๆรู้จักครบทั้ง สี่ แบบแล้วเนี่ย การหา Order Block จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆครับ และอีกตอนหนึ่งนะครับก็จะเป็นตอนที่ แปด เนาะ ตอนที่ แปด เนี่ยเราจะไปรู้จักกับกลยุทธ์ที่รายใหญ่เขาใช้ปั่นราคาครับ หรือที่เราเรียกในศัพท์ SMC ว่า liquidity grab นั่นเอง ทบทวนสั้นๆนะครับ order block ที่เราใช้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สี่ ประเภทครับ ซ้ายสุดนะครับแบบที่ หนึ่ง มีชื่อว่า engulfing order block ครับ แบบที่ สอง นะครับคือ hesitate order block เป็น order block แห่งความลังเลครับ แบบที่ สาม นะครับคือ impulse order block order block นี้ราคาจะพุ่งตัวเป็นแท่งเทียนสีเขียวใหญ่ๆ หลาย ๆ แท่งติดกันครับ และแบบสุดท้ายนะครับก็คือ pause order block เป็น order block ที่ราคาขึ้นมา เกิดการลังเลนิดนึงแล้วค่อยขึ้นต่อครับ คราวนี้นะครับไม่ใช่ทุก order block จะสามารถใช้การได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้ผมมีเกณฑ์ สี่ เกณฑ์มาให้เพื่อนๆช่วยเช็คครับ ทั้ง สี่ เกณฑ์มีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ เกณฑ์ที่ หนึ่ง นะครับ order block ที่ดีควรจะมี break of structure ครับ เมื่อรายใหญ่สะสมของบริเวณ order block แล้วเนี่ย เขาจะดันราคาขึ้นไปให้ทะลุ high เดิม จุดนี้แหละครับ มันจะเกิด break of structure เกณฑ์ที่ สอง นะครับ Order Block ที่ดีควรจะมี Gap หรือว่า Fair Value Gap ครับ อันที่ สาม นะครับ Order Block เนี่ยควรจะ Unmitigate ครับ นั่นก็คือ Order Block นี้ไม่ควรจะถูกใช้งานไปแล้ว ถ้า Order Block ถูกใช้งานไปแล้ว จะถือว่ามันไม่มีประสิทธิภาพครับ และสุดท้ายนะครับ Order Block ที่ดีเนี่ยควรจะเกิด Liquidity Sweep บริเวณ Order Block ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูทีละเกณฑ์นะครับ แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยผมจะรวมทั้ง สี่ เกณฑ์เข้าด้วยกัน แล้วเรามาเช็คดูกันว่า Order Block ไหนครบ สี่ เกณฑ์ หรือไม่ครบ สี่ เกณฑ์ครับ เกณฑ์แรกนะครับ Break of Structure เนาะตัวอย่างตามนี้เลยครับ ราคานะครับขึ้นมาก่อน เกิดการย่อตัวแล้วขึ้นต่อ บริเวณที่มันขึ้นต่อเนี่ยแหละครับ มันจะเกิด Break of Structure ตอนที่เกิด Break of Structure นะครับ จะมีแท่งเทียน Imbalance ถ้าย้อนกลับมาเราจะได้ Order Block ครับ Order Block นี้ถือว่าผ่านเกณฑ์เนาะ เพราะเป็น Order Block ที่ทำให้เกิด Break of Structure ครับ อีกสักพักนะครับ ราคาย้อนกลับมาแล้วขึ้นต่อ ราคาทำ New High เกิด Break of Structure อีกรอบ บริเวณนี้ก็จัดว่าเป็นแท่งเทียน Imbalance ครับ ย้อนกลับลงมาดูนะครับ จะเห็นช่วงช่วงหนึ่งที่ราคาเนี่ยเกิดการลังเล บริเวณนี้นะครับจัดว่าเป็น Pause Order Block และเป็น Order Block ที่ผ่านเกณฑ์ครับ เนื่องจากทำให้เกิด Break of Structure สุดท้ายนะครับมี Break of Structure เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง Order Block อันนี้ก็จะเป็น Order Block ที่ผ่านเกณฑ์ครับ เกิดแท่งเทียน Imbalance เกิด Order Block แล้วราคาก็ทำ New High ขึ้นไปครับ ตัวอย่างถัดมานะครับจะเป็นตลาดขาลงกันบ้าง ราคาเนี่ยลงมาก่อน เกิดการย่อตัวแล้วลงต่อครับ ตอนที่มันลงต่อเนี่ยมันทำ New Low เกิดเป็น Break of Structure มีแท่งเทียน Imbalance ถ้าเราย้อนกลับมา เราจะได้ Order Block ครับ Order Block อันนี้ก็ผ่านเกณฑ์ที่ หนึ่ง เนาะ เพราะเป็น Order Block เริ่มต้นที่ทำให้เกิด Break of Structure ครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับ ราคาวกกลับขึ้นไปแล้วลงใหม่ เกิด Break of Structure อีกรอบนึงครับ แท่งเทียนสีแดงใหญ่ ๆ อันนี้ จัดว่าเป็นแท่งเทียน Imbalance มี Order Block เกิดขึ้นที่บริเวณนี้ครับ Order Block นี้ก็ผ่านเกณฑ์เช่นกัน เพราะทำให้เกิด Break of Structure ทางด้านล่างครับ ถัดมานะครับเกณฑ์ที่ สอง Gap กับ Fair Value Gap ครับ มีตัวอย่างให้ดูทั้งแบบที่ใช้การได้ และแบบที่ใช้การไม่ได้ครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ เพื่อนๆจะเห็น Order Block อยู่อันนึงเนาะ ตอนที่มันเกิด Order Block เนี่ย มันมีแท่งเทียน Imbalance ครับ บริเวณนี้นะครับ เกิดเป็น Fair Value Gap หรือว่าเป็น gap ของราคาครับ ราคามีการทิ้งตัวแล้วก็พุ่งขึ้นอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะวกกลับมาเข้าสู่ราคาที่เป็นธรรมครับ เราเรียกจุดนี้ว่า Fair Value Gap นั่นเอง เพราะฉะนั้น Order Block อันนี้ถือว่าเป็น Order Block ที่มีประสิทธิภาพครับ ในทางกลับกันนะครับ ทางด้านขวามือเนาะเราจะได้ order block ขึ้นมาเหมือนกัน เพราะว่ามีแท่งเทียน imbalance แต่ว่านะครับถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยราคามันไม่พุ่งมากครับ ราคาพุ่งขึ้นไปแต่มีการย้อนกลับมาแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้น gap ของเราเนี่ยจะแคบมากๆ พอมันแคบเกินไปครับ เราจะถือว่า order block นี้ไม่มีประสิทธิภาพครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงกันครับ ตัวอย่างแรกนะครับทางด้านซ้ายมือเนาะราคาย่อตัวแล้วเกิด break of structure เราจะได้ order block ขึ้นมาทางด้านล่างครับ แท่งถัดไปถัดจาก order block เนี่ย เราก็จะได้ fair value gap ครับ เพราะฉะนั้นถือว่า order block นี้ผ่านเกณฑ์มีประสิทธิภาพครับ สักพักนะครับ ราคาขึ้นไปแล้วย่อตัวใหม่ ตอนที่มันย่อตัวเนี่ย เรายังไม่ทำอะไรครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ ราคาเกิด break of structure อีกครั้งหนึ่ง เราย้อนกลับมามองครับ เราจะได้ pause order block ขึ้นมาอันหนึ่ง order block นี้ก็สร้าง fair value gap อีกเหมือนกัน พอราคาพุ่งตัวแรงๆ เกิดเป็นช่องว่างของราคา เราก็ถือว่า order block ก่อนหน้าเนี่ยมีประสิทธิภาพครับ แต่นะครับถ้าเรามองย้อนมาทางด้านซ้ายมือครับ บริเวณนี้นะครับเป็น pause order block เหมือนกันเนาะ ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง แต่ว่านะครับเราไม่เห็น fair value gap หรือว่า fair value gap เนี่ยมีขนาดแคบเกินไป เราจะจัดว่าเป็น order block ที่ไม่มีประสิทธิภาพครับ เพราะอะไร เพราะว่าราคาเนี่ยแป๊บเดียวครับ วกกลับมาแล้วทะลุ order block พอไม่มี fair value gap นะครับ ราคามีโอกาสที่จะทะลุ order block ไปหา order block ที่ดีกว่าครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับยังเป็นตลาดขาขึ้นเนาะ ราคามีการย่อตัวแล้ววิ่งขึ้นต่อ จุดนี้เกิด break of structure เราได้ order block ขึ้นมาครับ บริเวณนี้นะครับมีช่องว่างราคาใหญ่ๆ เกิดเป็น fair value gap เพราะฉะนั้น order block นี้ก็ผ่านเกณฑ์ที่ สอง ครับ ไม่นานนะครับ ราคาวกกลับมาแล้วพุ่งขึ้นต่อ บริเวณนี้นะครับเกิด break of structure ถ้าเรามองย้อนกลับมาเนี่ยจะมี order block ใหญ่ ๆ อยู่ สอง อันครับ อันนึงอยู่ทางด้านบนเป็น pause order block แล้วก็อันนึงอยู่ทางด้านล่างครับ เป็น order block แบบปกติเนาะ order block นี้นะครับจัดว่าเป็น order block ที่มีประสิทธิภาพ เนื่องจากว่าพอมันเกิด order block แล้ว ราคาพุ่งขึ้น สร้าง fair value gap ขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ครับ อันทางด้านบนเนี่ยถ้าดูดีๆ ก็ผ่านเกณฑ์เหมือนกันครับ แต่ผมไม่ได้วาดขึ้นมาให้เพื่อนๆดูเนาะ เพื่อนๆลองวาดดูได้ครับ แล้วเช็คดูจะเห็น fair value gap แล้วก็ถือว่า order block นี้ผ่านเกณฑ์เหมือนกันครับ เกณฑ์ที่ สาม นะครับ มีชื่อว่า unmitigate order block ที่ดีเนี่ยจะต้องไม่ถูกใช้งานครับ ยกตัวอย่างเช่น กราฟทางด้านซ้ายมือเนาะ ราคาเนี่ยย่อตัวแล้วพุ่งขึ้นต่อ เราได้ order block ขึ้นมาอันหนึง หลังจากนั้นมันเกิดช่องว่างของราคาครับ สังเกตว่าราคาไม่ได้ย้อนกลับมาครับ พอราคาไม่ได้ย้อนกลับมา มันก็จะไม่ชน order block นั่นหมายความว่า order block นี้ยังไม่ถูกใช้งาน สามารถนำไปใช้งานได้ในอนาคตครับ แต่นะครับทางด้านขวามือเนี่ย พอเราได้ order block ปุ๊บ สังเกตนะครับ ราคามีการพุ่งตัวก็จริง แต่ว่านะครับในแท่งถัดมาเนี่ยราคาได้ย้อนกลับมาแล้วครับ พอราคามาชน order block อันนี้ปุ๊บ เราจะถือว่า order block เนี้ยถูกใช้งานไปแล้ว หรือว่าถูก mitigate ไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นในอนาคต order block นี้ก็จัดว่าไม่มีประสิทธิภาพครับ ราคามีโอกาสที่จะกลับมาแล้วทะลุลงต่อครับ ไปดูตัวอย่างจริงกันครับ ตัวอย่างนี้นะครับเป็นตลาดขาขึ้นมาก่อนเนาะ เกิดการย่อตัวแล้วขึ้นต่อ ตอนที่ขึ้นต่อเนี่ยเกิด break of structure แท่งเทียน imbalance แล้วก็ได้ order block ขึ้นมาครับ แต่นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีแท่งเทียนอยู่แท่งหนึ่งที่ทิ้งไส้ลงมาครับ พอทิ้งไส้ลงมาจนแตะ order block เนี่ยเราจะถือว่า order block นี้ mitigate ไปแล้ว หรือว่าใช้งานไปแล้วครับ พอถูกใช้งานไปแล้วเนี่ยเมื่อราคาขึ้นไปแล้ววกกลับมา ราคามีโอกาสที่จะไม่สนใจ order block อันนี้แล้วครับ เช่นนะครับบริเวณนี้เลยเนาะราคาทำท่าว่าจะขึ้น แต่ขึ้นได้ไม่ไกลครับ ก็วกกลับลงมาใหม่ทำท่าว่าจะขึ้นใหม่อีกนะครับ ก็ขึ้นไม่ไหวอีก สุดท้ายนะครับ order block นี้รับไม่ไหวแล้วครับ ราคาเนี่ยทะลุ order block ลงไป แล้วก็ลงต่อยาวๆครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ยังเป็นตลาดขาขึ้นเนาะ เกิดการย่อตัว break of structure ย่อใหม่ break of structure อีกครั้งครับ ตอนที่เกิด break of structure ครั้งแรกเนี่ย เราได้ order block ขึ้นมาอันหนึ่งเนาะ order block อันนี้นะครับ สร้าง fair value gap ขึ้นมา และสังเกตว่าราคาเนี่ยไม่ได้วกกลับมาแตะที่ order block อันนี้ครับ เพราะฉะนั้น order block นี้ก็เป็น unmitigate ถือว่ายังไม่ถูกใช้งาน ราคามีโอกาสกลับมาในอนาคตไกลๆ และขึ้นต่อครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้เหมือนกัน เราก็ได้ order block หลังจากที่มันทำ break of structure order block นี้ยังไม่ถูกใช้งานเช่นกัน แท่งเทียนเนี่ยไปแล้วไปเลยครับ ยังไม่วกกลับมา เราก็ถือว่ามัน unmitigate และสามารถใช้งานได้ต่อไปครับ เกณฑ์สุดท้ายนะครับก็คือ liquidity sweep order block ที่ดีเนี่ยควรจะ sweep liquidity ของแท่งเทียนก่อนหน้าครับ ยกตัวอย่างนะครับทางด้านซ้ายมือเรามี order block อยู่อันนึงก็คือบริเวณนี้ครับ order block อันนี้นะครับทิ้งไส้ยาวๆเนาะนั่นหมายความว่าแท่งเทียนก่อนหน้าเนี่ยถ้ามี liquidity ฝังอยู่ มันจะถูกกวาดไปแล้วเรียบร้อยครับ ผมขอกำหนดแท่งเทียนนะครับสองแท่งเพื่อเปรียบเทียบกัน แท่งที่หนึ่งเนี่ยคือถือว่าเป็นแท่งก่อนหน้า ส่วนแท่งที่ สอง ก็คือแท่งที่เกิด order block ครับ แท่งที่หนึ่งนะครับจุด low ต่ำสุดของเขาเนี่ยอยู่บริเวณนี้ นักลงทุนนะครับที่เข้าซื้อบริเวณปลายแท่งที่หนึ่งเนี่ยเขาจะตั้ง stop loss ไว้ทางด้านล่างเนาะแต่ว่านะครับพอเกิดแท่งที่ สอง ปุ๊บ ราคาเนี่ยได้กวาด liquidity ทั้งหมดของแท่งที่ หนึ่ง ไปหมดแล้วครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับเราเรียกว่า liquidity sweep จัดว่าเป็น order block ที่มีประสิทธิภาพครับ แต่นะครับทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็น order block ที่ใช้การไม่ได้ครับ order block จะอยู่แท่งนี้เนาะมีแท่งที่ หนึ่ง ครับกับแท่งที่ สอง เหมือนเดิม แท่งที่หนึ่งเนี่ยมีไส้ที่ยาวมาก นั่นหมายความว่ามีแรงซื้อเข้ามาเยอะมาก และนะครับมันจะมี liquidity เหลืออยู่ที่ปลายไส้เทียนแท่งที่ หนึ่ง ครับ พอเราวาด order block ที่แท่งที่ สอง เมื่อราคาวกกลับมา เกิดอะไรขึ้นครับ ราคายังไม่โดน liquidity sweep เลย ราคาก็จะลงต่อครับ ลงต่อไปกวาด liquidity ทั้งหมดของแท่งเทียนแท่งที่ หนึ่ง นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้แท่งเทียนที่สองเนี่ยเป็นตัวสร้าง order block stop loss ของเรานะครับจะอยู่ใต้ order block และมีโอกาสโดนรายใหญ่เนี่ยดันราคาลงไปเพื่อไปเก็บ liquidity ของแท่งเทียนแท่งที่ หนึ่ง ครับ เพราะฉะนั้นในลักษณะนี้ถือว่า order block ของเราเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพนั่นเองครับ ไปดูตัวอย่างจริงกันครับ ตัวอย่างนี้นะครับยังคงเป็นตลาดขาขึ้น เกิดการย่อตัวแล้วขึ้นต่อเป็นช่วงๆครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับจะมี order block อยู่อันนึง ถ้าเพื่อนๆดูแท่งเทียนก่อนหน้าเนี่ยจะเห็นว่าจุด low เขาอยู่บริเวณนี้ครับ แท่งเทียน order block ของเรานะครับได้กวาด liquidity ไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถือว่าผ่านเกณฑ์ครับ สามารถนำไปใช้ต่อได้ สักพักนะครับ ราคาขึ้นมาชน order block แล้วก็ขึ้นต่อครับ พอราคาขึ้นต่อมาแล้วนะครับ เกิด break of structure อีกครั้งหนึ่ง เราก็สามารถสร้าง order block ขึ้นมาอันใหม่ได้ครับ แต่ว่านะครับ order block นี้ไม่ปลอดภัยมากๆ เนื่องจากว่าแท่งเทียน สองสาม แท่งก่อนหน้าเนี่ยมีไส้ที่ค่อนข้างยาว และแท่งนี้นะครับมีไส้ที่ยาวไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอที่จะไป sweep liquidity ของแท่งก่อนหน้าครับ เพราะฉะนั้นแท่งเทียนแท่งนี้จะเสี่ยงมากๆ ในการสร้าง order block ราคามีโอกาสลงกลับมาทะลุ order block ไปกวาด liquidity ที่เหลืออยู่ทั้งหมดก่อน เพื่อที่จะขึ้นต่อครับ เพราะฉะนั้น stop loss ที่เกิดจาก order block นี้จะถือว่าเสี่ยงมากๆครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เป็นตลาดขาขึ้นเนาะ แต่ว่ามีการย่อตัวแบบลึกๆครับ ตอนที่มันย่อตัวมากๆเนี่ย เกิด order block ขึ้นมาอันนึง Order block อันนี้ก็ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ครับ เนื่องจากว่าแท่งเทียนก่อนหน้านะครับ มีไส้ที่ยาวกว่า ยังไม่ถูก liquidity sweep เลย เราไม่สามารถใช้ order block นี้ได้ครับ สักพักหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างบริเวณนี้เนาะ บริเวณนี้ก็เป็น order block อีกอันหนึ่ง เนื่องจากราคาเนี่ยมีแท่งเทียน imbalance แล้วก็เกิด break of structure แต่ว่า order block อันนี้จัดว่ามีประสิทธิภาพ เนื่องจากแท่งเทียน สองสาม แท่งก่อนหน้าเนี่ยถูกกวาด liquidity ไปหมดแล้วครับ แท่งที่ต่ำที่สุดนะครับ อยู่บริเวณนี้ก็โดน liquidity sweep ไปแล้วเรียบร้อยครับ ถือว่าผ่านเกณฑ์ โอเคครับ ถึงจุดจุดนี้นะครับ เพื่อนๆก็รู้จักเกณฑ์ทั้ง สี่ ของ order block ที่มีประสิทธิภาพแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่าง สามถึงสี่ ตัวอย่างครับ แล้วเรามาดูกันว่า order block แต่ละอันเนี่ยผ่านเกณฑ์กันกี่ข้อครับ ถ้าผ่านทั้งหมดก็ถือว่ามีประสิทธิภาพมาก ถ้าผ่านบ้าง เช่น สาม อันหรือ สอง อันเนี่ย เพื่อนๆต้องตัดสินใจครับ ว่าจะใช้ order block นั้นหรือเปล่า ไปดูกันดีกว่าครับ ตัวอย่างแรกนะครับ เป็นตลาดขาขึ้นเนาะ บริเวณนี้นะครับ เป็นแท่งเทียน imbalance ใหญ่ๆ เกิด break of structure ครับ ถ้าเรามองย้อนกลับมาเนี่ย เราจะได้ order block ขึ้นมาอันหนึ่งครับ order block อันนี้นะครับ ผ่านเกณฑ์หลายข้อเลย fair value gap ก็มีครับ แถมนะครับ ราคาเนี่ยไปแล้วไปรับไม่กลับมาด้วย เพราะฉะนั้นเราจะได้ break of structure ได้ fair value gap แล้วก็ order block ยังไม่ถูกใช้งานครับ ผ่านไปแล้ว สาม เกณฑ์ครับ ขอเช็คเกณฑ์สุดท้ายเนาะ ก็คือจุด low บริเวณนี้ครับ จะเห็นว่าแท่งเทียนที่สร้าง order block เนี่ยได้กวาด liquidity หมดแล้ว เพราะฉะนั้นแท่งเทียนนี้ก็จะผ่านเกณฑ์ liquidity sweep ครับ สรุปนะครับ order block นี้มีประสิทธิภาพมาก ๆ ผ่านเกณฑ์ทั้ง สี่ ข้อเลยครับ ถัดมานะครับ เมื่อราคาพุ่งขึ้นมาเนี่ย เกิดการย่อตัวแล้วพุ่งขึ้นใหม่ จุดนี้นะครับ เกิด break of structure มองย้อนกลับมาเนี่ย เราจะได้ order block ขึ้นมาอันหนึ่งครับ แต่นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆ เนี่ย order block อันนี้จะไม่มี fair value gap และที่สำคัญนะครับ ราคาเนี่ยได้กลับมาแตะ order block แล้ว ตอนนี้นะครับเรามีแต่ break of structure เนาะ แต่เราไม่มี fair value gap แล้วเราก็ถูกใช้งานไปแล้วครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าเราเช็คที่ liquidity บริเวณนี้คือจุด low ครับ แท่งเทียน order block ของเราเนี่ยได้ดันราคาลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นถือว่า liquidity sweep เนี่ยได้ผ่านการทำไปแล้วเรียบร้อยครับ กลายเป็นว่านะครับ order block นี้มีผ่านเกณฑ์ สอง ข้อ ไม่ผ่านเกณฑ์ สอง ข้อสำหรับผมนะครับ ถือว่าใช้การไม่ได้ครับ ตัวอย่างถัดมานะครับยังคงเป็นตลาดขาขึ้นเนาะราคาขึ้นมาก่อนเกิดการย่อตัวแล้วขึ้นต่อครับ จุดที่มันขึ้นต่อเนี่ยแหละเกิด break of structure ถ้าเพื่อนๆมองย้อนกลับมา จะพบว่ามี order block ขึ้นมาอยู่อันนึงครับ แต่ว่านะครับ order block อันนี้ดูท่าไม่ดีเลยครับ มองไปรอบๆเนี่ย fair value gap ก็ไม่มี แถมราคานะครับได้วกกลับมาแตะที่ order block เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีเนี่ยจะมีแค่ break of structure fair value gap ก็ไม่มี ถูกใช้งานไปแล้วอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นถือว่าไม่ค่อยมีประสิทธิภาพครับ เช็คเกณฑ์สุดท้ายนะครับ มองย้อนกลับมาที่จุด low แท่งก่อนหน้าเนี่ยจุด low อยู่บริเวณนี้ครับ แท่งปัจจุบันนะครับได้ลงมากวาด liquidity ไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้น order block นี้จะผ่านเกณฑ์ข้อที่ สี่ ครับ แต่นะครับเนื่องจากผ่านแค่ สอง ใน สี่ เนาะผมก็จะให้ว่าไม่ผ่านเกณฑ์นั่นเองครับ สักพักนะครับ ราคาขึ้นต่อแล้วย่อตัวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากย่อตัวเนี่ยวกกลับขึ้นไปเกิด break of structure ถ้าเรามองย้อนกลับมา เราจะได้แท่งเทียนนี้เป็นแท่งเทียน order block ครับ จุดนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเช็คดูเนี่ยมี break of structure มี fair value gap ราคาก็ไม่ได้วกกลับมาชน order block ครับ เพราะฉะนั้นผ่านเกณฑ์ไปแล้วตั้ง สาม ข้อ เกณฑ์ข้อที่ สี่ นะครับ ดูง่ายมาก จุด low อยู่บริเวณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นกวาด liquidity ยาวเลยครับ ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์อีกข้อหนึ่ง กลายเป็น order block ที่สมบูรณ์แบบ ราคามีโอกาสวกกลับมาชน order block แล้วเด้งขึ้นต่อครับ ตัวอย่างที่ สาม นะครับ เป็นตัวอย่างสุดท้ายของขาขึ้นเนาะ ราคาย่อตัวแล้วขึ้นต่อเกิด break of structure ครับ มองย้อนกลับมาเนี่ย เราจะได้ order block ขึ้นมาอันหนึ่ง เราเช็ค fair value gap ก่อนเลยครับ หลังจากนั้นเราก็เช็ค mitigation ราคาเนี่ยไม่ได้ mitigate order block นี้เลย เพราะฉะนั้นก็ผ่านเกณฑ์ไป สาม เกณฑ์ครับ แต่ว่านะครับถ้าเราเช็คที่เกณฑ์สุดท้ายเนี่ยจะพบว่าแท่งเทียนก่อนหน้าเนี่ยมีไส้เทียนที่ยาวมากๆครับ เพราะฉะนั้นแท่งเทียนแท่งนี้ที่สร้าง order block ขึ้นมาเนี่ยยังกวาด liquidity ไม่หมดครับ มี liquidity หลงเหลืออยู่บ้างเล็กน้อย เราจะถือว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์ครับ ยังไม่ผ่านเกณฑ์แล้วทำยังไง มีวิธีแก้ไหม มีครับ ง่ายมากๆ เราขยับแท่งเทียนไป หนึ่ง แท่งครับ ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อกี้เนาะ order block ของเราเนี่ยอยู่ที่แท่งเทียนสีเขียวแท่งนี้ครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเราขยับย้อนกลับไป หนึ่ง แท่ง แล้วเราสร้างแท่งนี้ครับ ให้กลายเป็น order block ขึ้นมา จุดนี้นะครับเราเช็คอีกรอบจะเห็นว่ามี Fair Value Gap เกิดขึ้น และนะครับ Order Block อันนี้ก็ยังไม่ถูก mitigate ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราตุนไว้ก่อน สาม เกณฑ์ เกณฑ์ที่ สี่ นะครับ เนื่องจากเราขยับมาแล้ว จุด low ต่ำสุดอยู่บริเวณนี้ แท่งเทียนปัจจุบันเนี่ยได้กวาด liquidity จนหมด max แล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้เราจะถือว่า Order Block นี้ได้ sweep liquidity แล้ว และก็ผ่านเกณฑ์ครับ วิธีการนี้นะครับเพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เนาะ จากเดิมเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์ ลองขยับไปด้านซ้ายหรือด้านขวาดู อาจจะผ่านเกณฑ์ครับ และ Order Block ที่เกิดจากการขยับนี้ก็ได้กลายมาเป็น Order Block ที่มีประสิทธิภาพแทนครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับจะเป็นขาลงเนาะ ราคาเนี่ยลงมาก่อน เกิดการย่อตัวแล้วลงต่อ จุดที่มันลงต่อเนี่ยแหละครับ จะเกิด break of structure ถ้าเรามองย้อนกลับขึ้นมา เราจะได้ order block อันนึงครับ order block อันนี้นะครับ สร้าง fair value gap ทางด้านล่าง และนะครับไม่มีราคาอันไหนวกกลับไปแตะเลย เพราะฉะนั้นผ่านเกณฑ์ทั้ง สาม เกณฑ์ครับ เกณฑ์สุดท้ายนะครับ ถ้าเราดูที่ราคา high เนี่ย จะเห็นว่าแท่งเทียนแท่งนี้ที่สร้าง order block เนี่ย ได้กวาด liquidity ทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ครับ liquidity นะครับถูก sweep ผ่านเกณฑ์เรียบร้อย ถือว่าเป็น order block ที่มีประสิทธิภาพครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าดูต่ออีกนิดนึง เมื่อราคาลงมาเกิดการย่อตัวแล้วลงใหม่ จุดนี้นะครับ ราคาทำ break of structure ในทิศลง ราคาทะลุจุด low ลงไปครับ บริเวณนี้ถ้าเรามองย้อนกลับมาเนี่ย เราจะสร้าง order block ได้อันหนึ่งครับ แต่ว่านะครับ order block นี้ถือว่าไม่มีประสิทธิภาพ ผ่านเกณฑ์ break of structure ก็จริง แต่ว่า fair value gap ครับ มีขนาดเล็ก ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ และนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถูกใช้งานเนาะ แต่มันมีข้อเสียครับ เนื่องจากว่ามันมีไส้เทียนยาวๆอยู่อันนึง ไส้เทียนนี้จะมี liquidity รออยู่ทางด้านบนครับ Order block อันนี้ยังไม่ได้กวาด liquidity ทั้งหมด เพราะฉะนั้นจะไม่ผ่านในเกณฑ์สุดท้ายครับ วิธีแก้นะครับไม่ยาก อันแรกเนาะเราก็ไม่สนใจ Order block นี้ หรือนะครับเพื่อนๆเลือกที่จะวาด Order block อันใหม่ขึ้นมาครับ วิธีการนะครับมองย้อนมาบริเวณนี้เนาะบริเวณนี้เนี่ยถ้าเราดูทั้งโซนมันเหมือนจะเป็น base หรือว่าเป็นฐานครับ ตอนแรกเนี่ยราคามีการ rally เจอ base ใหญ่ ๆ อันนึง หลังจากนั้นก็เกิดการ drop ครับ บริเวณ base นี่แหละ เราสามารถวาด order block อันใหม่ขึ้นมาได้ ให้มันกว้างกว่าเดิม order block อันนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไล่เช็คเกณฑ์ทีละเกณฑ์ครับ ขั้นแรกเกิด break of structure อันที่สองนะครับ เกิด fair value gap อันที่ สาม ราคาไม่ได้วกกลับมาเลย โซนนี้นะครับ ราคาไปแล้วไปรับ และสุดท้ายนะครับ บริเวณก่อนหน้าไม่มี liquidity หลงเหลืออยู่แล้วครับ ไส้เทียนอันนี้กับอันนี้ได้กวาด liquidity จนเกลี้ยงเลยครับ เพราะฉะนั้นจะถือว่า order block นี้ผ่านครบทั้ง สี่ เกณฑ์ สามารถใช้ต่อได้ในอนาคตครับ ราคามีโอกาสวกกลับมาชน order block อันนี้แล้วเด้งลงต่อครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเกณฑ์ทั้ง สี่ ที่เพื่อนๆสามารถใช้ในการเช็ค order block ได้ครับ Order block ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยหรือว่าที่ดีที่สุดเนี่ยควรจะมีครบทั้ง สี่ เกณฑ์ครับ ถ้าครบแล้วเพื่อนๆก็สามารถตั้งซื้อหรือว่าเปิด short รอไว้ได้ เมื่อราคาวกกลับมามีโอกาสที่จะกระเด้งแล้วไปต่อมากๆครับ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้ากับ Smart Money Concept อื่นๆนะครับ สวัสดีครับ